อ่า เจริญพร ญาติโยม สาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย เว้าวังเช้านี้ ว่าสิทาสี ตกแต่งศาลาหลังนี้ก็เริ่มลงมือแล้วเด้อ นะ ลงแล้ว ลงแล้ว ตอนนี้พระธรรมเพิ่นก็พาพระใหม่ล่ะเฮ็ด ทากัน ก็เอาไว้เพื่อลูกเพื่อหลานบ้านหมู่เฮานี่ล่ะ ลูกหลานบ้านหมู่เฮา เฮาบ่มีปัญญาสร้างใหม่ดอก มีปัญญาบูรณะอยู่ เล็กๆน้อยๆ นี่ก็หวังเงินผ้าป่าวันที่เก้าพู้นละ นี่ก็มาเฮ็ดก่อน ลงมือก่อน บัดห่าได้เงินได้หยังมาก็สิอุดรอยรั่วรอยหยังทาสีใหม่ทั้งศาลาน่ะ สีเศร้าหมองแล้ว มันเก่าหลายปีล่ะ เก่าหลายปี ก็ค่อยทากัน บ่แม่นกินแล้วนอนเดะ พระวัดนี่กินแล้วก็เฮ็ดงาน บางวัดนี่กินแล้วก็นอน อืม ดึกๆซัดมาม่าพู้นนะ <laughs> นี่พระวัดนี้ ขนาดฝนตกยังทาสีเลยนั่นน่ะ อืม ยังทาเสยอยู่ อืม น่ะเห็นบ่นั่นน่ะ เพิ่นก็บ่ได้หยุดได้หย่อน ทาสี ตกแต่งมือทาไปเรื่อยๆล่ะ ข้างล่างก็แนมเบิ่งเอา ต้องได้ล้างได้ขัดใหม่ ยังอีกหลาย ค่อยเฮ็ดไป เดี๋ยวมันก็แล้วเองดอก มันบ่ยาวไปเรื่อยดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆ ถ้าพู้นก็สร้างขัดสร้างถู อืม สร้างขัดสร้างถูขวกๆอยู่ ตัวนี้ก็หลวงพี่ พระบวชใหม่เพิ่น ชื่อว่าหลวงพี่เนียง เลาก็เอาดีแท้ๆ เอางานเอาการ อืม ถูไปนำ ฟังจังหวะไปนำ คั่ว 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 อ่า แน่นอนเด้อวะ โอ้ ให้กว่าเสียงเพลงเลยว่ะ อืม ให้กว่าเสียงเพลง เราก็เฮ็ดของเราไปนั่นติ เพราะว่าทำตามหน้าที่ บวชเข้ามาเทื่อหนึ่งก็ทำงานให้พระศาสนา นี่ล่ะบวชมาให้วัดอาศัย บ่แม่นบวชมาอาศัยวัดเดะ อืม คันบวชมาอาศัยวัดนี่บ่ได้จั่งซี้ อืม ตอนนี้เขาบวชให้วัดอาศัย ก็ค่อยเฮ็ดค่อยหยังกันไป อืม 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 เราก็เฮ็ดไปละอืม ค่อยเฮ็ดค่อยหยังไป นี่เด้อสิได้ ตัวนี้ อีกสององค์เพิ่นไปเข้าห่มก่อนฝนมันริน แต่พวกทางนี้ยังบ่หยุดอืมนี่เพิ่นก็ทาได้ของเพิ่นแหละ อีกสององค์ ไปนั่งอยู่ในห่มล่ะ พักผ่อน คืองานบ่ได้ว่าจ้างกัน งานบ่ได้จ้างได้หยัง ทำโดยใจรักใจสมัคร เฮ็ดกันไป ก็มาร่วมบุญร่วมหยังในกันเด้อวันที่เก้า ทอดผ้าป่าสามัคคีสิซ่อมหลังนี้ล่ะหลังคาก็รั่ว ชำรุดทรุดโทรมโอ้ย นกพิราบก็เข้าตอนนี้เข้าบ่ได้แล้วนกพิราบ แน่ๆได้ใส่ประตูกระจกด้านหน้า งามปานหยังบัดนี้ นกก็เข้าบ่ได้ตกแต่งให้มันใหม่ อย่าให้มันเศร้าหมอง เทิงๆก็สิได้ ทาสีใหม่เบิดอ้อมนี่ล่ะ ตกแต่งขึ้นใหม่ เพิ่นว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง นั่นจัดเข้าทางธรรมคือขันติความอดทน โสรัจจะความสงบเสงี่ยม อดทนหยัง นี่แหละเพิ่นอดทนนี่เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่นี่ เพิ่นก็มีความอดทนอดกลั้นของเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นไปเห็นบ่นั่นน่ะ ว่ากันไปแล้วอืม ว่ากันไปตามงานตามการ ตามเนื้อผ้า เฮาก็ต้องเฮ็ดการ มีหน้าที่เฮ็ดก็เฮ็ดไป งานบ่ได้จ้าง บ่ได้หยังบ่ได้หา บ่ได้บังคับ แล้วแต่ใจสมัครเฮ็ด เฮาเฮ็ดดีเฮาก็ได้ดีละ เขาว่าผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ ผู้ใดกิน ผู้นั้นก็อิ่ม นี่ล่ะการสร้างบุญสร้างกุศล เฮ็ดกันไปวัดที่ยากจนที่สุด ในจังหวัดสุรินทร์ ก็วัดป่าบ้านดูนี่ล่ะ วัดป่าบ้านดูเป็นวัดที่ยากจนที่สุด ในการครั้งนี้ก็ มีแต่เอาแรงเอาหยังจากพระคุณเจ้านี่ล่ะมาซอยกัน เฮ็ดซอยกันพัฒนา แล้วหมู่เฮาพี่น้อง สาธุชนคนใจบุญ ก็อย่าลืมเด้อวันที่เก้า มาซอยการบูรณะปฏิสังขรณ์ ศาลาหลังนี้ ให้มันดูดีขึ้น จากมันชำรุดทรุดโทรม มันคงจะดูดีขึ้น หวังว่าคงจะ ได้รับแรงใจ แรงศรัทธาจากบรรดาญาติโยม หลายหลายคนซอยกัน สละทรัพย์คนละเล็กคนละน้อย ตามกำลังศรัทธาเด้อสิมาบูรณะศาลาหลังนี้ เอาละเดี๋ยวให้เบิ่งไปเรื่อยๆรายงานไป ว่าไปแบบใดอืม มาแล้ว <coughs> เพิ่นก็ คอยท่าคอยแต่งคอยตก อืม ตัวนี้ต้อง ตัวนี้ต้องให้ตามาระวังมาเอาลงนี่
อันไหน
นี่กิ่งนี่ ต้อง
แม่นั่นน่ะกิ่งนี่หักไว้เลย
เออ ต้องเอากิ่งนี่ละลง เนี่ยว่ามันสำคัญเลยกิ่งนี่มันมางำศาลาอยู่นี่
แม่น
ต้องหาเรื่องเอาลงอันไหนมันเข้าเข้ามากอะ
ศาลามันต้องลง
หัวต้องโล่งไหม
แม่น บ่เห็นว่าตัด
ตามาตามา
ตัดแล้วก็บ่ดึงลงเลยนั่นบ่ดึงออกนะ
หัว
อันเนี้ยอันนี้อันเนี้ยอยู่
เพิ่นจังซั่นละเพิ่นคนอุยุอายะ <laughs> เออ คนมักง่ายก็อีกแบบว่าอีกแบบนึงตัว ถ้าคนเรียบร้อยมันก็เรียบร้อย
ดึงออกเลยนะแล้วก็ปลูกไปนะ
อืม อืม
ปลูกอะไรตรงเนี้ยเวลารากมันก็มันดีดกำแพงแตกหมดแล้วแบบเนี้ย
มันก็ติดตัวเราไปปลูกหม้องอื่น อืม มีแต่เทพื้นปูนตัวแถวนี้ ให้ญาติโยมเพิ่นย่าง
มองเพิ่นบ่ได้คิดหยังหรอกคิดแต่เงินเขาเผา
เออ <laughs> ก็มีแต่เพื่อนตัวเผาเนี่ยนะ ตัวนี้ห้อยแตกก็ยังเอาปูนเหนียวมาอุดอยู่เด้นี่ อยู่อยู่บ่มีปัญหาดอก
ตัวนี้เอาปูนกาว
อืมปูนกาวอุด ห้อยแตกห้อยหัวนี่ ปูนกาวปูนเหนียวอุดยังอยู่อยู่ ยังพอใส่ได้อยู่นี่ นั่นล่ะรอยข้างล่างมัน ไอ้พวกนี้ก็สิเอาปูนกาวนี่เอาปูนกาวมาอุดเข้าในรู จังค่อยทาสี อืม
ตรงนี้มันมีดับอยู่
เออแม่นอยู่
ไปหาซื้อ
บ่ยากดอกหม้องนี้อืม มันรูน้อยๆนะห้อยแตกห้อยร้าวห้อยรั่ว โอ้
ฮะ ใช่ไงมันมันมีดับอยู่ไง
อืม บ่มีปัญญาสร้างแล
ดับอยู่มันแตกไง้
ว
ดับกาวอ่ะ
แต่มีอยู่ปัญญาเอามาอันนี้ เอามาบูรณะขึ้นใหม่ให้มันดูดีขึ้น อืม ต้องทาสีตกแต่งใหม่ทับมันก็สิบ่มีรอยรูดอก แบบห้อยน้ำอ่าห้องน้ำ ห้องน้ำแล้วเฮ็ดมันก็บ่มีรอยแตก เราก็ปูนกาวนี่แหละอุด อืม มันสิได้ขัดเบิดล่ะทาทางล่างก็ต้องได้ขัดออกอีกเดะนี่ เออ เนี่ยมันต้องอุดก่อน เดี๋ยวให้เพิ่นออกไปเอา เอาสีมาแล้วให้เพิ่นปูนกาวมานำเลย ปูนยาแนว อุดอยู่อืม อืม
บ่แม่นเขาสิไปซื้อต้นไม้ว่าให้ว่าว่ากันมื้อเช้านี่
ซื้อต้นไม้ไส
ไปเอาบนน่ะต้นหยังเขาล่ะสองสามที่เขาพูดว่าว่าจะไปหาต้นไม้
ผมฟังไม่รู้เรื่อง
บ่ฮู้หรอก
เห็นฟ้าออกไปนะ
ตาน้อยบ่
ฮะบ่ตอนนั้นไปสารคาม
โอ้ตาน้อยไปสารคามแม่นอยู่
ตอนนั้นไปงาน ไปงานครับ
อืม
มันลุง
เออเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็ลงมา ให้เพิ่นแล่นออกไปเอาให้เอาปูนกาวมาเลย
แม่น นี่ก็เอาแค่นี้ก่อน
สิได้อุด ตอนนี้เราก็เฮ็ดส่ำเราเฮ็ดได้นี่แหล้ว
แม่น
งานบ่ได้บังคับกัน งานบ่ได้บังคับทำด้วยศรัทธา ทำด้วยใจรัก คอยทาตกแต่งมันขึ้น แดดๆออกมาเช็ดอีกรอบหนึ่งก็ขึ้นเงาวับเดี๋ยวนี้ มันก็สิดูดีขึ้น เดี๋ยว เฮาเว้าเฮาเฮาเฮ็ดได้นี่มันมันดีเดะเว้าเฮ็ดบ่ได้นี่ อยากอายเพิ่น
นั่นแหละ
อืม
มีปัญญาเฮ็ดบ่นี่เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว
เออนั่นล่ะ
อืม
คนมี
เอา
คนมีปัญญาจั่งใดมันก็มี
ถ้าเจ้าบดินทร์มันก็บ่บ่มีดอกบ่เฮ็ดดอกบ่มีให้มีดอก
อืม เออ คนบ่มีปัญญาติจักสิว่าจั่งใด
มันหน้าตาแต่เขาเอามาใส่กระเป๋าให้
เออจั่งซั้นมันก็บ่ดีดอก
แม่น
จะญาติญาติโยมเพิ่นก็แนมอยู่ ผีสางเทวดาเขาก็แนมเห็นอยู่
ว่าไปจังว่าไปบ้านพุ่นเขาไปใส่บาตรให้เนาะ
<laughs> ผีสางเทวดาเพิ่นก็เห็นอยู่ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ได้จั่งซั้นล่ะครับ แนวเฮ็ดเอาเองเว้ยเนาะจักสิว่าจั่งใดบ่มีไผเฮ็ดให้ เราเฮ็ดความดีก็ได้ดีแหละ ผู้ ผู้ใดเฮ็ดชั่วมันก็ได้ชั่วอืม
เพราะว่าตรงนี้เขาทาสีเลยเยอะ เราใส่ข้างในเลยตัวเนี้ย
อืม
ใช่ มันจะได้อันนี้ เข้ากันได้เข้ากันนะ
นี่ต้อง
ตัด
<coughs>
อ่าตัดสีเยอะมันมันไม่สวย
สีขาวเอ๊ะข้างนอกสิเอาสีหยังดีวะข้างนอก สีศาลาทางนอกแหมเอาสีหยังดี
ฮะ
สีด้านนอกก็สีหยังดี
สีข้างนอกก็สีอันนี้แหละสีไอ้สีที่เป็นสีฟันฟันฟันนี่สูบนะ
อืม ควันบุหรี่
แมน
เออ
ข้างในสีขาวสว่าง
ข้างในสีขาวเออมันสิแจ้งดีอยู่ซั้นน่ะคันว่าจั่งซั้น ข้างนอกสีควันบุหรี่ข้างในสีขาว
เพราะว่า ข้างนอกฟันบุหรี่มันมันกันเปื้อนได้ไง
เออ กันเปื้อนได้อืม อ่าเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางในบัดทีนี้
นะ อันนี้ครับ
พาเข้าไปเบิ่งทางในอืม
อย่างนี้ ครับพูดผมตรงนั้น
ตัวนี้อัปเดต
ก็จะด่าไปแหละ
ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ทางแม่แม่คำนวณคำนวณราคาเลยนะ
ว่าศาลามันทรุดโทรมขนาดใด สิได้บูรณะขึ้น ทอดผ้าป่านี่ละ สิได้เอาเงินผ้าป่า จะค่อยไปใส่ค่าหนี้วัสดุเพิ่น ค่าสอค่าสีเอามาก่อนเลยเด้นี่ ยังบ่ทันได้ให้เขาจักบาท
นั่นแหละเงินล้านหนึ่งกับหมดล้านหนึ่งแหละ
โดยเฉพาะ ร้านวัสดุก่อสร้างเพิ่นก็ใจดี เพิ่นว่าเออเอาไปเฮ็ดได้ก่อนเลยหลวงพ่อเพิ่นว่าอื้อ ก็เลยได้เฮ็ดกัน เอาละเดี๋ยวสิเอาไปให้เบิ่งทางในบัดนี้ ทางในคันได้ ตกแต่งทาศอกทาสีเรียบร้อย มีเงินได้ตีดาดฟ้า มันก็สิดูดีขึ้น แต่นี่บ่ได้เฮ็ดเอาไปเพื่อผู้ใดดอก เฮ็ดไว้เพื่อพี่น้องบ้านดูนี่ล่ะ ลูกหลานพี่น้องบ้านดู เพิ่นก็สิได้เห็นว่าเออ พระเขามาอยู่กะ เพิ่นก็มีผลงานของเพิ่นอยู่ มาเฮ็ดมาสร้างมาตกมาแต่ง รู้จักบอกบุญพี่บอกบุญน้อง บุญพี่บุญน้องมาก็เฮ็ดเลย นี่แหละถึงบุญเลยพี่น้องญาติโยม ก็ซอยกันเด้อ ผู้ละห้าบาทสิบบาทตามกำลังศรัทธา ถึงเทิงก็หัวหม่องนี้จุดนี้หัว ก็คิดว่าบ่เกินสามมื้อ บ่เกินสามมื้อได้ขึ้นไปอุดรอยรั่ว รอยร้าว ข้างบนก็มีคนรับผิดชอบแล้ว ญาติโยมเพิ่นในบ้านก็สิให้ค่าแรงเพิ่นละเล็กๆน้อยๆ ค่าแรงเพิ่นขึ้นไปทาพู้นหม้องพู้นล่ะ โอ้ ไปทาหม้องสูงๆ ทาตกแต่งสีใหม่เบิดละสีมันเศร้าหมอง สีเศร้าสีหมอง แนมเบิ่งบริเวณทางใต้แนมเบิ่งพระโอ้ มันก็ต้องมีพื้นต้องเทพื้นปูนขึ้นนี่หลายคันรถเด้อนี่ หลายคันรถอยู่ เทปูนอ้อมนี่ก็โอ้ เพิ่นหลายบาทเด้อ หาคันรถอยู่บ่น้อ แนมเบิ่ง แนมเบิ่ง ประมาณห้าคันรถคือบ่อยู่ บ่เกินหกคันรถปะอืม หกหกคันรถปูนสิบล้อ จากใส่คันรถแล้วจะจะคิวบ่ฮู้เด้อ อืมหม่องมันหัวหม่องนี้ ยังใส่เงินอีกเป็นจำนวนมากเด้อญาติโยม จึงบอกเสือเชิญ เจริญศรัทธา ผู้ใจบุญ รวมบุญรวมกุศลกัน นี่ล่ะทอดผ้าป่าสามัคคี บูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาหลังนี้ล่ะ หัวใจหลักเลยเอาตัวนี้ก่อน เออพอญาติโยมมา ทำบุญสุนทาน กะบ่มีขี้นกพิราบ บ่มีขี้นกพิราบนกพิราบก็บ่เข้าไปล่ะ ตอนนี้เข้าบ่ได้ล่ะ ตอนนี้ก็ไปเอามาก่อน ตอนนี้ ไอ้ที่ ตะข่ายกันนกเข้า ตอนนี้ก็ติดรอบล่ะติดรอบไปทั้งพุ่นล่ะ ยังขาดอยู่ข้างล่างนิดน้อยนี่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็ได้เอามาใส่ใหม่ เทิงๆก็ติดแล้ว ทางข้างก็ติดแล้ว บัดที่นกบ่เข้า ประตูนี่ก็ชำรุดทรุดโทรมเด้อสิได้เอาออกใหม่ เปลี่ยนเลยล่ะประตูตัวนี้ เปลี่ยนเป็นประตูกระจก ติดกระจกเลยหม้องนี้เป็นประตูกระจก ใส่กระจกเข้ามามันปิดกระจกเป็นประตูเข้า บัดนี้ศาลาหลังนี้ก็ คือสิงามดีอยู่ดอกบัดทีนี้ มันสิก็สิสะอาดสะอ้าน สะอาดสะอ้านมองดูดีขึ้น นี่เริ่มสะอาดแล้วนกบ่เข้า พอนกบ่เข้านี่เฮาไล่ขี้นกทำความสะอาด ปัดทำความสะอาดมันก็ ดีขึ้น ดีขึ้นสะอาดสะอ้าน นะแนมเบิ่งเอา บ่มีขี้นกล่ะ อืม ทำบุญสุนทานก็สบายใจ มีเงินต่อไปก็ตีฝ้าเด้อบัดทีนี้ ตีฝ้าหลุม ฝ้าหลุมนี่ก็สิหลายบาทอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นไปได้อยากได้พู้นแล้วฝ้าหลุมเงินกฐินเด้อ ปตีฝ้าหลุม อืมจั่งใดก็ ฝากญาติโยมผู้ใจบุญ ทุกทุกท่านทุกทุกคนเด้อ มารวมกัน กับวัดยากจนที่สุด ในจังหวัดสุรินทร์ ก็คือวัดป่าบ้านดู่ นี่แหละกำลังพัฒนา กำลังปรับปรุงแก้ไขกันใหม่ สิ่งที่มันบ่ดีก็เอาทิ้งไป สิ่งที่มันดีๆเฮาก็เอาไว้ นี่กำลัง บ่มีใยแมงมุมแล้วล่ะ ว่างๆพระเพิ่นเข้ามาเฮ็ดมาหยังกัน เพิ่นก็ซอยกันดีดีอืม อ่ะ ขี้นกก็บ่มีนกก็บ่มีล่ะ เข้าบ่ได้ล่ะ แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ใส่ประตูหม้องนี้ เป็นประตูกระจก ติดกระจกเข้าแล้วพัดนี้ก็อยู่ปึ๊บ เข้าบ่ได้แล้วนกให้ฮ้องไห้เอาเด้อบัดนี้อืม ให้ฮ้องไห้เอาแล้ว <laughs> เข้าบ่ได้ พอเข้าบ่ได้ญาติโยมมาทำบุญก็สะอาดสะอ้าน อ่ะแนมเบิ่ง มี ใน มีมีคำอีกคำหนึ่งว่า พระสงฆ์สิดีนั่นให้เบิ่งหม้องใด พระสงฆ์สิดีนี่หนึ่ง ให้เบิ่งแท่นสุบกะชี แท่นสุบกะชีนี่คือแท่นพระ ที่กราบที่ไหว้ ก็นี่แหละแท่นพระพุทธ คือฐานสุบกะชี ฐานสุบกะชีก็สะอาด สะอาด บ่มีนกบ่มีหยังบ่บ่มีขี้นกบ่มีใยแมงมุม นี่ก็ถือว่าพระดี บัดนี้ฐานพระธรรมเด้อบัดนี้ บางคนก็บ่ฮู้เด้ฐานพระธรรมเพิ่นว่า อิหยังน้อเพิ่นว่าฐานพระธรรมอืม ฐานพระธรรมก็คือธรรมาเทศน์ ธรรมาเทศน์ วัดใดที่ธรรมาเทศน์ มีไก่ขึ้นไปฟักไข่อยู่นั่น <laughs> มีไก่ขึ้นฟักไข่ มีหยักใหญ่แมงมุมเต็มอาญะอยู่นั่นน่ะ เพิ่นว่า พระบ่เคยทำความสะอาด บ่เคยแสดงธรรมบ่เคยไปนั่งธรรมาสน์ นั่นก็พระสงฆ์บ่ดีดอกเฮ็ดจั่งใดก็บ่ดี อืม อีกฐานหนึ่งก็คือฐานสาม ฐานที่สาม พระสงฆ์สิดีให้ไปเบิ่งเด้อ ห้องส้วมห้องน้ำ ภายในวัด คันวัดใดเข้าไปสกปรกซกมกอยู่โอ้ย อันนั้นบ่ดีดอก อืมสกปรกน่ะ ห้องน้ำต้องสะอาด พอห้องน้ำสะอาดแล้วก็เออ มันก็น่าเข้าน่านั่ง ตัวนี้ล่ะ สำคัญ คันวัดใดห้องน้ำสะอาดสะอ้านอยู่นี่พระสงฆ์อยู่ในวัดนี่ดีเอาอกเอาใจใส่ เข้าไปเห็นก็ไปปัดไปกวาดไปเช็ดไปถูไปเทไปล้าง นั่นล่ะคือฐาน ฐานพระสงฆ์ที่ดีฐานที่สามก็คือฐาน ห้องน้ำเบิ่งเอาเด้ออืม ห้องน้ำวัดใดสะอาด ก็พระสงฆ์วัดนั่นน่ะดีอยู่อืม เอาละ ส่ำนี้ก็ก็รายงาน ให้สาธุชนคนใจบุญ ได้รับทราบกัน ว่า ป่าช้าบ้านดู่หรือสำนักสงฆ์บ้านดู่ สิมีการทอดผ้าป่าสามัคคี ในวันที่เก้าสิถึงนี้เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ ศาลา ที่มันชำรุดทรุดโทรมอยู่ อีกมากมาย ยังขาดปัจจุปัจจัย ก็ขอบอกบุญกับบรรดาญาติโยม ทุกทุกคน ให้รับทราบรับรู้กัน ว่าพระเพิ่นสิได้บูรณะ ปฏิสังขรณ์ศาลา ในช่วงนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกคน ก็มีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน การเงิน อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าป่วยก็อย่าจนกันเด้อ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยกัน โชคดีมีชัย ทั้งไปทั้งกลับ ถูกหวยรวยทรัพย์ ทั้งกลับและทั้งไป ทุกทุกคน